สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มาเฮ็ดแนวกินพี่น้องมีปอมตำปกๆปิกๆเลย
สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องทุกผู้ทุกคนล่ะครับ
มาเฮ็ดแนวกินเช้า
วันนี้เราจะ กินข้าวกับ บองปลาแดกข้าเฮ็ดเหล้าครับพี่น้อง อ๋อ
ตำแจ่วปลาแดกโตจ้ะ
มันมีปลาแดกตัวก็สิใส่ปลาแดกตัวนี่ล่ะ
ปลาแดกโต
อันบ่มีตัวเราก็เอาน้ำมัน
เอา สีกๆจักหน่อยนี่เด้อพ่อใหญ่ให้มันเข้าพริกเข้าเจีย
ฮะ
ปลาแดกตอนนี้ไง
เฮ้ย เริ่มตำหมากนี่ตัวนี้ไหม โอ้ย
โอ้เข้าตาได้พ่อใหญ่ตำแห้งไว้อยู่ เข้าหน้าหนาวมาเบิ่งมือพ่อใหญ่ปอมพี่น้อง
อีกก็บ่ทันได้ตำบ่นี่
โอ้ปวดหนักเลยโอ้เนื้อแดงแก่บายได้ เอาอีกตัวนึง
นี่ล่ะแนวแขกย่าน กินแตะปลาแดก มุ้งบ่ซื้อเห็นว่านั่นน่ะ จังสิซื้อไปหยังก็ดอกกะเดียวมุ้งก็ได้
ปลาแดกโตพี่น้องแล้วตอนนี้ไงตัวยังไง
มื้อนี้มุ้งบ่ค่อยได้ขายปานใดเด้ซุมื้อนี่ คนเฮ็ดเรือนยุงเข้าบ่ได้เด้ซุมื้อนี่ คือแต่ก่อนนี่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนี่ต้องมีมุ้งซุมื้อเขาเจ้า โอ้ยเฮ็ดเรือนปิดบักดี ติดแอร์ซะมื้อนี้ยุงก็ย้านแอร์ซั่นตั่ว นี่ล่ะพี่น้องมันเฮ็ดบ่ยากดอกบองปลาแดกซื่อ เฮ็ดงานลงเฒ่าอยู่กรุงเทพเห็นเขาเจ้าใส่รถเข็นมา ไปขอซื้อแจ่วเพิ่น5 บาทตะกี้5 บาทก็ได้กินเนาะแซ่บว่าซั่น แจ่วใส่ปลาแดกหน่อยเด้อซั่น
อย่างละ5 บาทก็มีติว่า
ตะกี้5 บาทนึงเดะล่ะเฮ็ดแจ่ว คันซุปหน่อไม้ก็10 บาท
<laughs> อิ่มอยู่ติว่าไง10 บาท
อิ่ม ที่ค่ารถก็บ่แพงนี่ไปจากบ้านเราจากสารคามไปฮอดกรุงเทพก็70 บาทนึงเด้ซุมื้อบ่ได้เด้อ
โอ้หลายร้อยเลย
ยืนตั้งแต่ขึ้นรถ จนว่าฮอดโคราชตีนบวมหมดแล้วรถ โอ้ยมีตัวใดก็ยัดเอายัดเอาดิบ่คือซุมื้อซุมื้อคันบ่ได้นั่งคนบ่ขึ้นดิ คนก็เจ๊งแล้วดิ
ตะกี้มันจอดเอาน้ำสายทางข้างทางเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยรถแดง บีบแกว่าซั่นไปไปมาใส่ไกลพุ่นน่ะ อะ
ซิมน่ะพ่อใหญ่ เป็นตาแซ่บเด้
แซ่บแล้ว
เอ้ย เสียดายไง อือฮะ เป็นไงพ่อใหญ่ พี่น้อง แจ่วปลาแดกโตเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปลาแดกโตละมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันมัน
ต้มผักจ้ะพี่น้อง ต้มผักลวกผักหลายอย่างมีบักเขือมีอันเหลืองๆนี่บักฮุ่งเฮิมจ้ะ อันนี้ยังก็พ่อใหญ่พ่อใหญ่ปอมหมกปลาไหล ใส่บักลั่นมาได้เนาะพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่ปอมได้หมกปลาไหลพี่น้อง
หมกเป็นตัวเลย
มันตายก็เลยหมกจ้ะ บ่แม่นตายดอกขามัน
จำเปียดีทั้ง
เปียเดียวพ่อใหญ่ แซ่บคัก
โอ้ แซ่บแต่หมกปลาไหลมั้ย
พ่อใหญ่อั่น ไปมื้อเช้าก็เหลืออยู่กำเดียวก็เลยว่าสิเอามาอันนั้น ว่าสิเอามาคั้นส้มเลยบ่ได้คั้น กินบักหุ่งเหิม ต้ม แซ่บเด้อพี่น้อง หวานคัก ไปเบิ่งเขามื้อเช้าอีกจักอาทิตย์หนึ่ง
มีแต่เจ้าตัวว่าเขาบ่ได้เกี่ยวง่ายมั้ย
<laughs> ว่างหันมันบ่แดดเนาะบัดนี้มันเริ่มแดดสองมื้อเหลืองคัก เหลืองไว คนอยู่ในคนกำลังเกี่ยวข้าวเจ้า
ซุมื้อเขาน่ะอายุบ่หลาย
เพิ่นเอาข้าวเหนียวไปขายโลละ13 บาทนั่น
นั่นน่ะเห็นบ่ บ่แม่นนั่นเด้ข้าวเหนียวนี่ใส่ไว้หลายเท่าใดยิ่งดีเด้อ
ข้าวเก่าเด้13 บาท
เขาไม่แพงทั้งนั้นเนาะ ตอนนี้มันก็บ่ได้ขายเด้อเจ้าพี่น้องมากก็ บ่ได้อึดอยู่อึดกิน แต่ได้ซื้อแตะกลับแต่หยังก็ใครอยู่เด้แต่เนาะซื้อฮอดข้าวนำนี่มัน ยังไปหลายเติบอยู่เด้ เขาก็เฮ็ดไปแต่กินนะมันหมด พอกินเขาก็จังซื้ออีกแล้ว
ปีนี้ซื้อข้าวเบิดเงินหลายอยู่ บักบวบอยู่ข้างล่าง
กำลังเกี่ยวข้าวแตกจากๆครับพี่น้องเอ้ยมา เกี่ยวกับมันเฮ็ดข้าวเหนียวกินบ่บุ เขาเจ้าดอกเฮ็ดแต่ข้าวเจ้าที่ซุมื้อแหม
ขายเอาเงินนั่นล่ะ
ก็ขายเอาเงินอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดกินนำแหน่
ต้มบักหุ่ง หวานหวาน
โอ้ยมันสิสุกมันก็หวานน่ะเนาะ
บักหุ่งเฮิมคิดฮอดยาก เกี่ยวข้าวขึ้นมาเท่าหนึ่งไว้ท่าเนาะ เชิญของหวานได้เลย <laughs>
อืม
เพิ่นเต้นออกถุง เพิ่นบ่อยากเข้าถุงไผปลอมเลยฟาด <laughs> ว่าแต่วันเสาร์วันอาทิตย์เสียงผุดังก้องขนาดนี้เนาะพ่อใหญ่ คนเอาใส่แต่วันเสาร์วันอาทิตย์ละบุญ คนทำงานบ่คือสมัยแต่กี้
เป็นจั่งซั้นแหล้ว คนใช้เงินคักเด้สมัยซุมื้อนี้ ตื่นขึ้น ซื้ออย่างเดียว
โอ้พ่อใหญ่บ่สีกปลาแดกให้จ้ำนะ ไปแล้วรถเกี่ยวข้าว บัดนี้ของเราแต่เก่าพ่อใหญ่ปอยอยู่นี่ เราบ่ได้หาคิวยากเนาะพ่อใหญ่ <laughs> เพิ่นสิล็อกคิวไว้ท่าเลย มีแต่เพิ่นถามว่าสิเกี่ยวมื้อใดข้าวเพิ่นว่า พร้อมมื้อใดบอกเลยเพิ่นว่า เห็นลงเพจจักเที่ยไป
เห็นแล้วเราถามอยู่
ว่าจั่งใด
เห็นมือไปมันเอามา
<laughs>
แต่ลงไม่บอกว่าละ นั้นก็ต้องได้เกี่ยวหรอกเขาก็ได้ เว้ย
หน้าคือหกคักแท้แก้ว อืม แซ่บคักบ่หมก บักเตยตอกใหญ่
อิ่มเด้อครับพี่น้องเอ้ยกินข้าวก็ได้
เอ้ยปอมหิวน้ำ
กินแต่แค่อิ่มนี่ละคนก็ได้ น้ำยังทากัน ก็ต้องกินน้ำละเขากับน้ำก็อยู่น้ำกัน
แต่ว่ายามหนาวมันกินน้ำแซ่บเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันเย็นมันแซ่บตัว อ่ะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เขากินน้ำอิ่มแล้วเฮาก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อไปก็สิ แล้วก็จังคอยตามเรื่องเด้อครับก็สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ